สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปฉีดวัคซีนกัน วันนี้อยู่ที่บ้านที่บ้านโป่งราชบุรี ก็เดี๋ยวไปฉีดที่ศาลาประชาคม มีนัดตอนบ่ายสอง แต่ตอนนี้ บ่ายโมงยี่สิบเจ็ด เพื่อนไปรอแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่ศาลาประชาคม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าเขาฉีดวัคซีนกันไง ตอนนี้ถึงศาลาประชาคมแล้ว นี่ดูคิวครับ โอ้โห เดี๋ยวรับบัตรคิวแล้วก็ขึ้นข้างบนไป รอฉีด เดี๋ยวยื่นบัตรประชาชนเช็คก่อนว่า มีสิทธิ์มีคิวหรือเปล่า เดี๋ยวดูเรื่อยๆ
ตรวจอุณหภูมินิดนึงนะคะใครมีอาการไข้ไอหรือมีอาการที่
ตอนนี้ได้บัตรคิวแล้วนี่ เดี๋ยวไปสแกนบัตรประชาชนข้างหน้าตรงนู้น
ข้องแวะกับโควิดหรือมีสัมผัสกับโควิดแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
เพื่อเอาบัตรคิว แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนู่น
เพราะว่าไม่งั้นท่านจะกลายเป็น
ขึ้นไปรอฉีดด้านบน
ผู้แพร่กระจายเชื้อในในศาลาประชาคมแห่งนี้นะคะ อ่าตอนนี้เราคอมพิวเตอร์เราจะไม่โกงเวลานะคะเราจะรับเฉพาะบ่ายโมงครึ่งนะบ่ายโมงก่อนนะคะบ่ายโมงขอบ่ายโมงก่อนนะคะขอบ่ายโมงก่อน
ครับขึ้นเลย
เพราะว่าอย่างที่บอกคอมพิวเตอร์เราก็จะ reject ท่านออกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอสิทธิ์ให้บ่ายโมงก่อน บ่ายสามอย่าพึ่งเนาะบ่ายสองบ่ายสามอย่าพึ่งบ่ายสองรออีกสิบห้านาที อ่าหรือเป็นผู้สูงอายุเนาะ บางเป็นผู้สูงอายุไม่เป็นไรเนาะ
ไม่มีครับ ปกติดีครับครับผม
ได้ไหมคะผู้สูงอายุสงสารเนาะไม่ต้องยืนรอนาน
ไม่ได้ไปครับ
ค่ะ
ไม่ได้ไปครับ ไม่มีครับ ขอบคุณครับ ขึ้นมาแล้ว อันนี้เป็น เหมือนเป็นใบนัดเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าอะไรเงี้ยเนี่ยใบเนี้ย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ขอบคุณครับ ตอนนี้ได้ แบบคัดกรอง ต้องกรอกด้วย โอเค
ชีพจรเรารู้แล้วเหรอ
เดี๋ยววัดวัดข้างในมั้ง
บัตรประชาชนไม่ได้ใช้แล้วมั้ง
ใช้เราเก็บ
มาหนูถือให้
ยินยอมป่ะมึงติ๊กยินยอมมาเนี่ย
ยินยอม
เออก็ไม่ยินยอมเขาไล่มึงกลับบ้านเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปยื่นข้างหน้ารอต่อ
พี่จะตามไป
มาเลยเร็วกรอกเร็วๆกรอกยินยอมด้วยอย่าไม่ยินยอมด้วย
สั่งแล้วหนูเขายังไม่มาส่ง
ไม่สามารถ
อะไรนะครับพี่
โรคติดเชื้อในโรงพยาบาล
เป็นครับ
เป็นหรอ
อุณหภูมิเท่าไหร่คะ
ข้างล่างเมื่อกี้ครับ สาม สามหกเท่าไหร่ไม่รู้อะเดี๋ยวเดี๋ยวดู
ทำไมอ่ะ อุณหภูมิไม่ได้ลง
ผมไม่ได้
ท่านที่วัดอุณหภูมิมาแล้วท่านลงอุณหภูมิของท่านในกระดาษ
ครับ มือข้าง ขวา นี่ครับ
ถอยลงมานิดนึงค่ะ
โอเค
แปดจ้ะ ว่างจ้าว่างสูงไปนิดนึงจะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
มีสองตัวค่ะเลือกได้นะวัคซีนอ่ะตรงมา
เลือกได้ไหมครับ
ได้ค่ะซิโนแวคกับแอสตรา
แอสตราครับ
เข็มเข็มละตัว
ขอบคุณครับ ได้แล้วเป็นแอสตรานะครับเลือกได้ก็เลือกแอสตราครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าความดันสูงไปนิดเฮ้ยของมึงความดันสูงวะของมึงเท่าไหร่
ร้อยแปด
ร้อยร้อยห้าสิบสามของกูสูง
ทำไมของมึงสูงจังวะ
ไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
ยี่ของกูร้อยแปดเอง
พวกที่ได้ ตอนนี้เข้ามาแล้วนี่เมื่อกี้เอาใบไปยื่นใช่ไหมก็เขาให้เลือกได้ก็เลยเลือกเป็น Astrazeneca มาพอตอนว่าความดันงงตัวเองมากปกติไม่เคยสูงเลยวันนี้อยู่ดีมันสูงมาร้อยห้าสิบสามเขาบอกสูงไปนิด แต่ก็ยังฉีดได้นะครับ ก็มี เรียบร้อยทุกอย่างรอเข้าไปฉีดมีคนนั่งรอล็อตต่อไปนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเข้าไปด้านใน ดูบรรยากาศการฉีดกันว่าเป็นยังไง ตอนนี้เขาเรียกเข้ามาแล้ว นั่งต่อคิวเป็นแถวเลย
ตรงเข้าไปเลยแถวสี่นะคะ
แถวสี่นะครับแถวสี่ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้ว นั่งกันเป็นแถวเลยเห็นป่ะ นี่ฝั่งนี้ก็มี นั่งรอฉีดเดี๋ยวฉีด Astrazeneca นั่งรอเวลาครับ เดี๋ยวฉีดเมื่อไหร่เดี๋ยวมาถ่ายดูอีกทีเนาะ
เออยังไง
แอดไลน์ตอนเนี้ย
อย่างพี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาวนมาจากขอเบอร์ไว้ ถ่ายรูปเก็บไว้ไหมครับเดี๋ยวถ่ายไว้ให้มือถือวนหน้าตา
ตอนเดี๋ยวตอนแทงเข็มกำลังหน้าแหย่
อ๋อได้ได้ได้
จะให้หลอกล่อซะหน่อย
เดี๋ยววนเดี๋ยวผมวนมาทำมือถือให้มาเดี๋ยวถ่ายให้ครับ
อะไร
อ่า
เพื่อนเต่าเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งราย
จะให้ทำหน้าแหย่
เท้าผมแล้วครับ
ครับเนี่ยเขาเรียกลาย ของไลน์ไม่มีเหรอ
คนไข้ชื่ออะไรคะ
พุทธชาวฉลาดครับ
ชาวฉลาด
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
วันนี้ฉีด Astrazeneca เข็มที่หนึ่งนะคะ
ครับ
ปกติเป็นความดันไหมคะ
ไม่ครับไม่เป็น
ตื่นเต้นอะไรไหมวันนี้ความดันขึ้นนิดนึงเนาะแต่ว่าฉีด
อาจจะร้อนนะครับร้อน
ไปฉีดได้นะคะ
ได้ครับ
หลังฉีดอ่านะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติอะไรยกมือได้นะคะสังเกตอาการสามสิบนาทีดื่มน้ำเยอะๆนะคะ
ครับผม
วันนี้ไม่น่ากลัวเข็ม แล้ว
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ เสร็จแล้ว มือเบามากเลย นี่ก็นั่งรอ ดูอาการประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ วันนี้ฉีดเข้าไปแล้วก็ เฉยๆนะต้องรอดูก่อนเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวให้ดูอีกทีครับ ตอนนี้ได้ใบนัดเข็มที่สองมาแล้ว Astrazeneca เข็มที่สอง ยี่สิบกันยา บ่ายสองครึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวันที่ยี่สิบกันยา ก็เดี๋ยวนั่งพักใกล้จะ ครบเวลาแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาก็ดูติดตามอาการกันต่อไปว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้จะมีไข้อะไรยังไง จะมาอัปเดตให้ฟังครับ
ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้ว จะสี่ทุ่มแล้วอะ ผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนเริ่มมาแล้วครับตอนนี้ รู้สึกว่ามัน ตัวเริ่มร้อนแล้วก็ มันไม่สบายตัวรู้สึกมันเหมือนจะเป็นไข้เหมือนมันจะไม่สบายอะ มันวิววิวยังไงไม่รู้เพลียเพลียอยากนอนด้วย เอ้ย แต่ว่ายังไม่ได้ แบบว่าเป็นไข้ตัวร้อนมากหรือว่า ไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่ก็มีเริ่มเริ่มจะหนาวหนาวนิดนึง คิดว่าคืนนี้น่าจะไข้น่าจะขึ้น จากเมื่อตอนกลางวันที่ไปฉีดมาก็ หลังจากฉีดเสร็จ ก็ไม่ได้มีอาการอะไร จนถึงตอนช่วงหัวค่ำเลยประมาณสองทุ่ม อาบน้ำเสร็จก็ ก็ไม่ได้เป็นอะไร แต่แฟนมีอาการตั้งแต่บ่ายแล้วรู้สึกเพลีย มึนๆหัว เนี่ยแล้วก็ตกหัวค่ำเนี่ยเริ่ม เริ่มปวดหัวเริ่ม เอ่อ เพลียและนี่คือหนาวแล้วหนาวสั่นด้วย ก็เลยให้ขึ้นไปนอนพัดลมข้างบน เพราะนอนในห้องกับลูกไม่ได้เพราะลูกเปิดแอร์อยู่ ก็ตอนนี้มาอัปเดตอาการ หลังจากฉีดวัคซีนมา ก็ประมาณนี้ครับ คิดว่าคืนนี้น่าจะไข้ขึ้นแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะแค่คืนนี้คืนเดียวหรือเปล่าหรือจะพรุ่งนี้อีกทั้งวันก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ แบบรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมดูจากหน้าก็รู้นะ <laughs> ดูจากหน้า อืมแต่ก็ ยังกินอะไรได้ปกตินะ คือหลังจากฉีดมาหิวกินหลายอย่างเลย แล้วตอนนี้ก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะไปนอนละแล้วก็เดี๋ยวจะกินยา ก่อนนอนด้วยแก้ไข้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันอีกทีว่า สภาพจะเป็นยังไง โอเคครับถ้าไงเจอกันพรุ่งนี้
อืม สวัสดีตอนเช้าอีกวันหนึ่งครับ เมื่อคืนไข้หนักเลย หนาวด้วย โอ้ตื่นทั้งคืนเลย ไม่ค่อยได้นอนเลย ที่สำคัญ ลูก ลุกมาตั้งแต่ตีห้า แล้วมันโอ้ย มาวุ่นวาย ไม่ได้นอนเลยตอนนี้ นี่เช้านี่ก็ไม่มีคนดูต้องออกไปดูป้อนข้าว โอ้พอดีแฟนลงมาพอดีเลยเปลี่ยนไม่ไหว เพลียมากตอนนี้ ปวดหัวด้วย โอ้สงสัยวันนี้จะทั้งวันครับ โอ้ โอเค เดี๋ยวจะไป กินยาลดไข้อีกรอบแล้ว อ่าแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นยังไงเรามาอัปเดตอีกทีนะครับ ไปแล้วครับนอนก่อนนะ
สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตอาการหลังจาก ฉีดวัคซีน Astrazeneca ฉีดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตอนบ่ายสอง ตอนนี้ วันที่ หนึ่ง โห หลังจากฉีดมาก็ยังไม่ค่อยมีอาการที่อัปเดตไปก่อนหน้านี้ใช่ปะ แต่คืนนั้นมีอาการเป็นไข้ สูงหนาวสั่น ปวดตัวอะไรอย่างเงี้ย คืนนั้น ทั้งคืนก็ไม่ดีขึ้น เช้าอีกวันหนึ่งก็ไม่ดีขึ้น แล้วก็ทั้งวันเลย นอนทั้งวัน คือตื่นมากินข้าว แฟนเรียกมาให้กินข้าว กินยา เสร็จนอนไม่ไหว ปวดหัว ทั้งวัน เย็นก็นอน ตื่นมา กินข้าว กินยาเสร็จ เพลียนะ ปวดหัวมึนๆ แต่แบบ มันนอนไม่ได้ เพราะว่ามันนอนมาทั้งวันแล้วอะ กว่าจะหลับน่าจะมีตีหนึ่งได้ แต่ก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นนะ แต่ยังมีปวดหัวมึนหัวอยู่ มันแบบวุบวืบยังไงก็ไม่รู้แบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อะไรเงี้ย จนเมื่อคืนนอนแล้วตื่นมาตอนเช้า เออ รู้สึกดีขึ้น รู้สึกเหมือนแบบเออ เหมือนเพิ่งฟื้นไข้ ดีขึ้นไม่ค่อยเป็นอะไรแหละ ก็ ปกติ ตื่นมาก็ปกติ อาบน้ำกินข้าว ดูลูกอะไรเรียบร้อย ออกไปซื้อกาแฟ มันต้องตากแดดอ่ะ พอกลับเข้ามาเนี่ย เริ่มรู้สึกแบบ เหมือนคนเพิ่งฟื้นไข้แต่ออกไป ตากแดดอ่ะ มันก็เลยแบบ เหมือนยังมึนกลับมามึนๆหน่อย ก็เลยกินยาไป แต่ แต่ไม่ได้นอนนะ ก็กินยาไปแล้วก็บ่ายๆมาก็โอเครู้สึกดีขึ้น จนถึงตอนเนี้ย ก็ไม่ปวดหัว ไม่มึน ไม่เป็นอะไร แต่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ แต่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ก็เนี่ยครับ จากทั้งหมดที่ฉีดวัคซีนมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ก็อัปเดตมาจนถึงวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ นี่คือเข็มแรกนะ ส่วนเข็มสองจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่เห็นเขาว่าเข็มสองน่าจะหนักกว่าเข็มแรกเนาะ ก็ไม่แน่หรอก เพราะแล้วแต่คนน่ะ แต่ผมอะเป็นเยอะกว่าแฟนแน่นอน เพราะแฟนผมเป็นแค่คืนเดียวเช้ามาก็อีกวันก็ดีขึ้นแล้วอะ ตอนนี้มีแค่อาการเดียวคือ รู้สึกแบบปวดแขนนิดๆอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้หนักครับ เดี๋ยวฉีดเข็มสองอีกที ยี่สิบ กันยา แล้วเดี๋ยวหลังจากฉีดเข็มสอง แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกใหม่อีกรอบหนึ่ง ว่าจะหนักกว่าครั้งนี้ไหม หวังว่าจะไม่หนักเท่าครั้งนี้เนาะ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม ถ้าไงยังไงมาอัปเดตเรื่องอื่นๆกันอีกทีเนาะ อ้อ ลืมบอกไป อ่า รีวิวรองเท้าคู่ใหม่ ตอนนี้มีสองคู่ที่รออยู่นะครับ พอดีผมนี่แหละ ไม่สบายด้วยหลังจากฉีดวัคซีนมันก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย คือนอนอย่างเดียว คือเนี่ยแหละมีรองเท้าสองคู่ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟัง รองเท้าใหม่เลยอะ เพิ่งออกด้วย ตัวนี้เพิ่งออก แล้วหายากด้วยในเมืองไทยตอนเนี้ย แต่ผมมีมีมาอัปเดตให้ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็เป็นของผมที่ชอบยี่ห้อนี้อยู่แล้ว อ่า เดี๋ยวเป็นยี่ห้ออะไร เป็นรุ่นอะไร เดี๋ยวผมเอาไว้มาดูกันนะครับ คลิปนี้ไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ